วันนี้เรามาเที่ยวที่ไร่ปางวัวนะครับนี่นะครับทางข้าวไร่ปางวัวนะครับที่บ้านน้ำยาวตำบลอวนอำเภอปัวจังหวัดน่านนะ ข้าวตรงนี้นะครับเป็นถนน ดินแดงอย่างนี้นะครับ มีรถไฟฟ้ามาด้วยนะ บี วาย ดี Dolphin นะ ทางขึ้นไปยังไร่ปางวัวนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ ไม่ได้ลาดยางนะ อันนี้มาด้าสองนะครับข้างหน้านะก็มาได้นะครับรถเก๋งซีดานเตี้ยๆก็มาได้ ด้านข้างก็จะเป็นบรรยากาศเป็น สวนยางพารานะครับของชาวบ้าน อยู่ที่บ้านน้ำยาวนะครับตำบลอวนอำเภอปัวนะจังหวัดน่านนะครับ เลยจุดพักรถมานะครับ ก็จากจุดนี้ไป ถนนหมายเลขสามก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลนะครับไม่ไกล เท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วก็มาต่อ ถนนที่เป็น ถนนดำแล้วนะครับ จาก จี พี เอส บอกว่าอีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับจากตรงนี้จะถึงไร่ปางวัว โอ้บรรยากาศเป็นอุโมงค์สวนต้นยางพารา บวกต้นไผ่นะครับ สวยงามสวยงามนะครับ อืมร่มรื่นมาก อีกสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับมีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆอยู่นะครับ ตรงนี้นะฝั่งซ้ายเป็น ลานข้าวโพดนะครับ ลานสีข้าวโพด มีอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ โอ้ฝั่งขวามือนะครับ มาถึงแล้วครับมีน้องวัวแล้วมีพี่วัว โอ้โห วิวสุดยอดนะครับเรามาถึงแล้วนะครับไร่ปางวัวตำบลอวนอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ มีกิจกรรมให้น้องๆระบายสีด้วยนะครับ ที่ไร่ปางวัวนะครับ นี่ดูดู นี่นะครับ ตรงจุดนี้มีกิจกรรมระบายสีเนาะ ไร่ปางวัวนะครับ บรรยากาศที่ไร่ปางวัวนะครับ อันนี้เป็นวิวของไร่ปางวัวนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะช่วงเทศกาลนะครับนี่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับธันวาคมเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ช่วงวันหยุดสิ้นปีนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่ปางวัวตำบลอวนอำเภอปัวจังหวัดน่านนะ จุดนี้เป็นจุดแคมปิ้งนะครับนี่ฮะสามารถตั้งเต็นท์นะ แล้วก็ตื่นเช้ามา พบกับวิวด้านหลังเป็น ดอยภูคานะครับ เป็นภูเขาสูงๆใหญ่ๆสวยงามมากเลยเนาะ ครับ ครับจุดนี้ก็จะเป็น มันเป็นคาเฟ่เนาะมีเบเกอรี่กับเครื่องดื่มนะครับ ไม่มีอาหารนะครับที่นี่ นี่นะครับ ตรงจุดนี้เนาะจะเป็นป้ายไร่ปางวัวตรงนี้นะ จุดนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับของไร่ปางวัวนะครับ นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปจุดนี้นะครับ ถ้ามาแล้วก็มาถ่ายให้ได้นะครับ ดูดูดู background เบื้องหลังนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ภายในคาเฟ่นะครับ ก็จะมีเบเกอรี่กับเครื่องดื่มนะครับ ที่ไร่ปางวัวนะครับ วิวจากไร่ปางวัวนะครับ ก็ซื้ออาหารเครื่องดื่มเนาะ มานั่งชมวิวตรงนี้นะครับ นี่บรรยากาศที่ไร่ปางวัวนะครับ นี่นะครับที่ไร่ปางวัวนะนี่พี่วัวมาแล้วพี่วัวมาทักทายกล้องแล้ว นี่พี่วัวมาเข้ากล้องแล้ว เป็น แม่วัวนะครับเนี่ยมีมีมี นมให้ลูกอยู่ กำลังมาอีก สองสาม ตัวนะครับตอนนี้ นมชมพูจากไร่ปางวัวนะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับเพื่อนๆ